แต่เราก็ไปทำบุญออกพรรษามาก่อนแล้วเนาะทำบุญตอนเช้าแล้ว แล้วก็วันนี้มาลำแดดจะร้อนหน่อย แต่ก็ทุกคนก็มาแต่งตัวสวยๆอย่างนั้นเลย เป็นความรู้สึกดีๆที่ ลุงกับป้าและยูทูบเบอร์ที่มา ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆขอบคุณทุกท่านเลย ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณค่ะ
ลุงกับป้าก็ปลื้มนะคะ นางรำและชาวบ้านก็ปลื้มค่ะ ตื้นตันใจค่ะ พูดอะไรไม่ออกก็ขอให้ลุงพลแคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ ในนามนางรำตัวแทนชาวบ้านจำปาดงก็ขอให้ลุงชนะคดีแคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ สุขภาพแข็งแรงเจริญเจริญนะคะ พูดไม่ค่อยเก่ง
นะครับที่เป็นคำอวยพรนะครับเป็นตัวแทนของนางรำจำปาดง
ผู้ใหญ่บ้านติด
ติดเรียน
ค่ะ
ครับ
เรียนค่ะ
เขาบอกอยู่เหมือนกันว่าผู้ใหญ่บ้านติดเรียนขาดไม่ได้
ค่ะ
นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับนางรำ
บ้านไหนอีกไหม
หมู่บ้านจำปาดงนะครับ
สรศรี
ทั้งหมดมาเท่าไหร่ครับ
บ้านสรศรีบ้าน
เดี๋ยวให้เข้ามาทีละหมู่บ้าน
อ๋อทีละหมู่บ้านเหรอ
เพราะว่ามายืนพร้อมกันผมไม่หมด
อ๋อ
นะครับก็ได้มีนางรำแต่ละบ้านอวยพรกันนะครับผมขออนุญาตขอบคุณนะครับขออนุญาตขอบคุณแทนลุงพลก็แล้วกันนะครับ ที่ร่วมกันมาวันนี้นะครับที่ไม่คิดว่าจะมาเยอะขนาดนี้ด้วยซ้ำคิดว่าจะมาทั้งหมู่บ้านละ10 คนอะไรประมาณนี้น่าจะมาโอ้โห มาเท่าไหร่นะ
มันบางเขาตัวใหญ่มากค่ะจำปาดงก็30ค่ะ
เกือบ30โอ้นะครับขอบคุณมากนะครับเดี๋ยว ขอหมู่บ้านเอาหมู่บ้านไหนต่อครับ
เชิญสรศรีค่ะ ขอเชิญ
สรศรี
ไม่เชิญกัน
สรศรีสามัคคีเนาะ
อบอุ่นอย่างหนึ่ง
ส่งต่อค่ะ
ส่งต่อให้ต่อ
บ้านอะไรนะ
ขอเชิญผู้ใหญ่ด้วยครับขอเชิญเลขาผู้ใหญ่ด้วยครับ
บอกว่าวันที่10เนี่ย1,000 คนนี่ยังอึ้งเลยนะว่า1,000 คนนางรำ1,000 คน
หือ 1,000
คิดไม่ออกเลยแบบว่า
นางรำ1,000 ท่านนะครับ วันที่ 10 นี้
มาค่ะมาค่ะ
มองหน้ากันด้วย
นี่นะครับ
ผมขอเป็นตัวแทนพี่น้องชาวบ้านสรศรีหมู่ที่ 8 วันนี้ได้พาคณะเรามาลำอวยพรให้ลุง แข็งแรงปลอดภัยและขอให้ลุงชนะคดีในวันที่ 31ที่ถึงนี้นะครับ ขอบคุณครับ
สู้สู้ลุงพลสู้สู้
อย่าร้องก่อนอย่าร้องก่อนเดี๋ยวมันออก
สู้นะคะ ด้วยใจ สู้ๆด้วยใจค่ะขอให้ลุง
กำลังใจกำลังใจ
พี่นี่เข้ามาคนแรกเลย
ครับนี่คือเลขาผู้ใหญ่บอกเป็นผู้ใหญ่หมู่เดียวที่มีเลขา
ค่ะในนามกลุ่มแม่บ้านบ้านสรศรีนะคะ วันนี้ก็ถือเป็นวันดีวันหนึ่งที่มาอวย พรให้ลุงค่ะ ถึงว่าผลคดีออกมาจะเป็นยังไงนะคะลุง กลุ่มแม่บ้านบ้านสรศรีแล้วก็ชาวบ้านทุกคนก็ยังรักและศรัทธาลุงเหมือนเดิมค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะครับ มีน้ำตาซึมนะครับ
น่ารัก
ต้องขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณก็บอกอีกอย่างหนึ่งนะครับบอกให้พวกเราได้รู้กันนะครับในวันที่1นะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าจะลงหรือไม่ลงนะครับ เราจะมีการ บายศรีสู่ขวัญลุงพลในวันที่1ตอนเช้านะครับ แล้วก็เราได้รับความอนุเคราะห์จากหมู่บ้านสรศรีนะครับทำบายศรีมาทำป้ายผูกแขนมากางเต็นท์ให้นะครับ ต้มไข่ให้ ทุกอย่าง นะครับจาก ด้วยความอนุเคราะห์ของผู้ใหญ่นะครับแล้วก็กลุ่มแม่บ้านนะครับ ต้องขอบคุณนะครับขอขอบคุณแทนลุงพลด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ
ขอผู้ใหญ่แป๊บนึงนะคะแต่ผู้ใหญ่มาเป็นตัวแทนทั้ง3หมู่บ้าน4หมู่บ้านใช่ไหมผู้ใหญ่ไม่ได้มา วันนี้อยากจะบอกว่า เอาเท้ามองเลยแต่เราเข้ามาเลย ทีมผู้นำหมู่บ้านเป็น หมู่บ้านที่ความรู้สึกกับเรามาก ตั้งแต่เรา เข้าบ้านจำปาดง ผู้ใหญ่บ้านผู้นำเที่ยงผู้ใหญ่บ้านสรศรี คือ ผู้ใหญ่บ้านหมู่5ด้วย ผู้นำทุกหมู่บ้าน ทั้งหน่วยงานทั้งอบต.ทั้งอะไร ท่านมองเราเป็นแบบว่าคือคดีส่วนคดีในส่วนที่เราทำสิ่งดีๆให้กับชุมชนของท่านท่านแยกออกมาแล้วก็ ท่านบอกว่า คือคนเราเนี่ย จะทำอะไรก็ตามเราทำด้วยใจทำอะไรด้วยใจเนี่ย ท่านยอมรับได้ท่านรับเราได้หมดส่วนคดีเราก็สู้กันไปนี่คือคำที่ ผู้นำทุกท่าน ทั้งหมู่บ้านพูดกับเรา จริงๆก็จะพูดเป็นภาษาที่4 ธันวาแล้วแต่ว่าพอดีเอาวันนี้สักหน่อยนึงแล้วกัน ก็คือนับถือผู้นำที่นี่มากๆเลยคือ เหมือนกับว่า ถ้าเรานำความเจริญหรือว่าสิ่งอะไรที่มันดีๆเข้ามาในชุมชน ท่านก็ยอมรับท่านมองตรงนี้ไม่ได้มองตรงที่เรามีคดีความติดตัวเป็นผู้ต้องหาอะไรอย่างเงี้ยนี่คือความรู้สึกที่ยูทูบเบอร์และก็ลุงป้าเนี่ยขอบคุณมากๆจริงๆทั้งทีมผู้นำ ทีมนางรำทีมชาวบ้าน เรารู้สึกดีมากที่เราได้ย้ายมาตรงนี้อันนี้จริงๆเลย คุณบอกจะได้ลง รู้ไหม
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับ นะครับเอาเชิญหมู่บ้านต่อไป
หมู่บ้านห้วยน้ำเที่ยงค่ะ
ห้วยน้ำเที่ยง หมู่บ้านที่3นะครับผม
หมู่บ้านที่3หมู่บ้านห้วยน้ำเที่ยงครับเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับที่ มีโอกาสทำกิจกรรมร่วมกันนะครับมีงานรำก็จะมา
อ๋อมีฝ้ายผูกแขนด้วย
มีฝ้ายผูกแขนมาด้วย
น่ารักมากนะ
นะครับวันนี้เรียกน้ำตาป้าได้หลายรอบแล้วนะวันนี้นะครับ เป็นสิ่งที่ไม่ได้ตั้งใจไว้นะครับแต่มีความอบอุ่น นะครับไม่ได้ แต่จริงๆความอบอุ่นเราคิดไว้วันที่1นะครับว่าเราจะต้องรับลุงป้าในวันที่ ศาลมีคำตัดสินแล้วนะครับ นะครับอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวยืนกันอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมีตัวแทนนะครับพูดอีกครั้ง
สุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอบคุณค่ะ
หมู่บ้านหนึ่งนะครับ
พลัง
นะครับเป็นหมู่บ้านที่สี่ นะครับหมู่บ้านสามัคคี หมู่บ้านสามัคคีก็คือ
มาครับมาครับสามัคคี
สามัคคีกับ คุณธรรมเดียวกันไหม ผมอยู่ตรงนั้นนะครับเห็นป้ายเห็นอะไรนะครับแต่ไม่เคยได้ถามสักทีว่าเป็นอันเดียวกันไหม คนละหมู่นะครับ อ๋อผม พอไปซอยนั้นหมู่บ้านสามัคคีเลยไปนิดหมู่บ้านสามัคคีแล้วหมู่บ้านคุณธรรมอยู่ตรงไหน หน้าวัดอย่างเดียวใช่ไหมครับอ๋อครับใครเป็นตัวแทนครับ พูดแทนเขาเลยเหรอครับเอาแทนทุกหมู่บ้านเลยเหรอครับ
ในนามสะใภ้นะคะสะใภ้ ว่าเป็นเมียผู้ช่วยค่ะ ขอเป็นตัวแทน นางรำบ้าน